ครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับผมโตโต้สโนแย้ม Channel นะครับยูทูบเบอร์มือใหม่ครับวันนี้มาพร้อมกับ ขวาวศินรินทร์นะครับ Channel นะครับ พอดีมีโอกาสนะครับ มีโอกาสไปที่บ้านลุงพลนะครับก็เห็นความตื่นตาตื่นใจของ ตลาดน้อยลุงพลนะครับมีความรู้สึกว่าผมประทับใจมากๆเลยนะครับเนื่องจากว่า วันนั้นผมไปตอนเช้านะครับประมาณเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมไปตอนเช้ามีความรู้สึกว่าผมน่าจะมาเช้ากว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเวลาไปเช้าๆเราก็จะได้เห็นบรรยากาศของ พ่อค้าแม่ขายนะครับ เอฟ ซี ลุงพลนะครับมาลงของนะครับแล้วก็มีของสดๆใหม่ๆเป็นของพื้นเมืองทั้งของกินของใช้นะครับอย่างเมื่อวานผมไปผมก็เจอกล้วยถูกๆนะครับกล้วยอย่างดีเลยนะครับทั้งสุกทั้งไม่สุกนะครับก็สามารถเลือกซื้อได้ทั้งสินค้าพื้นเมืองหรือว่าจะเป็นอาหารพื้นถิ่นของทางมุกดาหารทางบ้านกกอกนะครับก็มีความรู้สึกว่าผมประทับใจแล้วก็ ยังมีความหลากหลายทางด้าน ผ้าครามนะครับมีทั้ง ผ้าครามจากสกลนครแล้วก็มีเป็นชุดภูไทยจากทางเรณูนครก็มีมาขายด้วยนะฮะ แล้ว ฝากไปถึงคอแบบ นักเสี่ยงโชคนะครับนักแสวงบุญหลายๆท่านหลายๆคนที่กำลังฟังช่องโตโต้สโนแย้มอยู่ยังฟังช่องขวาวศินรินทร์อยู่นะครับก็ที่นั่นนะครับยังมี สิ่งที่มหัศจรรย์นะครับ ก็คือ ไม้ตะเคียนนะครับลอยมาตามลำน้ำนะฮะไม้ตะเคียนลอยมาเนี่ย เชื่อกันว่ามาให้โชคนะครับก็มาให้โชคจริงๆนะครับสำหรับ แม่ตะเคียนนะครับที่บ้านลุงพลนะครับเห็นว่ามีได้หลายคนก็ ถูกหวยนะครับโดยการเสี่ยงโชคนะครับก็แล้วแต่จะอธิษฐานนะครับเท่าที่ผมไปเมื่อวานนะครับที่เขาใช้ไหว้ใช้บูชา แม่ตะเคียนก็มีธูปแปดดอกแล้วก็เทียนสิบเล่มนะครับเมื่อวานนะครับก็มีตัวเด็ดๆอะไรประมาณ สามสองเจ็ดหรือเปล่าประมาณนี้ครับสองสามเจ็ดประมาณนี้ครับเท่าที่ผมเห็นมานะครับแล้วก็ยังมีความประทับใจนะครับกับลุงพลป้าแตนท่านก็ ให้การต้อนรับนะครับด้วยรอยยิ้มนะครับและความแล้วก็ความประทับใจเมื่อวานนะครับหลังจากที่ลุงพลป้าแตนทักทายนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ทั้งหลายๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี ทักทายกันเรียบร้อยแล้วก็ลุงพลป้าแตนนะครับเอ่อก็ แจกนะครับเมื่อวานให้นะครับเป็นของที่ระลึกนะครับเป็นกระเป๋า สตางค์ใบเล็กนะครับเมื่อวาน เนื่องจากว่าลุงพลป้าแตนก็ได้ของที่ระลึกมานะครับได้ของฝากมาจากทาง เอฟ ซี ทางเตางอยนะครับเป็นร้านผ้าครามนะครับอย่างเมื่อวานก็ พี่ๆที่อยู่นะครับพี่ๆน้องๆสายยูทูบเบอร์ที่อยู่ที่บ้านลุงพลก็ได้ของที่ระลึกกันทั่วหน้านะครับพร้อมกับรอยยิ้มแล้วก็น้ำใจนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีร้านกาแฟเก๋ๆนะครับตรงข้ามบ้านลุงพลนะครับแล้วก็ยังมีร้านข้าวเนาะร้านข้าวยายอะไรนะฮะอืม ยายสอร้านข้าวยายสออร่อยๆนะครับแล้วก็ยังมี มิตรภาพน้ำใจนะครับจากพ่อค้าแม่ขายทุกท่านจากป้าจำลองป้าถอนแล้วก็จากชาวบ้านกกอกทุกท่านทุกคนนะครับถ้าผมแนะนำนะครับแล้วก็ยังฝากขอบคุณพี่เปิ้ลไปด้วยนะครับสำหรับพี่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ลยังพาผมไปชม จุดชมวิวนะครับหลังบ้านลุงพลนะครับโอ้ ตอนนั้นข้ามขัวไปนะครับข้ามสะพานไม้น่ารักน่ารักไปแล้วก็เราก็สามารถมองเห็นจุดพระอาทิตย์ตกได้สามารถ ถ้าหากพูดตรงๆก็คือกางเต็นท์นอนหรือว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับถ้าหากว่ามีเวลาผ่านไปทางบ้านกกอกนะครับตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงนะครับจังหวัดมุกดาหารก็ได้ไปเที่ยวบ้านลุงพลแล้วก็ยังได้ไปเที่ยวถ้ำผาป่องนะครับยังได้ไปเที่ยวสกลนครไปไหว้พระธาตุเชิงชุมไปไหว้พระอาจารย์มั่นนะครับไป วัดถ้ำผาแด่นแล้วก็ยังสามารถที่จะเลือกซื้อผ้าครามได้ที่บ้านลุงพลหรือว่าจะเป็นที่ถนนผ้าครามแล้วก็ยัง สามารถที่จะเดินทางไปเที่ยวห้างใหญ่ๆที่สกลนครได้นะครับก็ฝากทุกท่านทุกท่านทุกคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลทั้งอยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนะครับวันนี้ก็โตโต้ส่งแย้ม Channel นะครับแล้วก็ขอศิริน Channel ก็ได้มาบันทึกความทรงจำนะครับแล้วก็ได้มา ส่งกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ฝากอีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับ ก่อนที่ วันนี้เรามาเนาะเรามาแสดงความคิดถึงนะครับลุงพลป้าแตนฝากเพลงนี้ก็แล้วกันนะครับ ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลสู่เด้อ เอฟ ซี ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอเดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมาด้วยมิตรไมตรี ลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชายเชื่อในความฮักอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ ขอบคุณจากใจ มิตรรักแฟนเพลง ทำความดี บางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพาโหมหาหัวใจส่งความหักแพงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ ถูกเพิ่นว่าบ่ดี นี่จังว่าพี่น้องลุงป้าจังว่าล้านนั่น ละนานวลนาส่งกำลังใจให้เจ้าอยู่เด้อส่งกำลังใจ ให้เจ้าอยู่เด้อ ส่งกำลังใจไปให้ลุงพล คนบ้านกกอก บ่มีหยังดอกแค่เพียงอยากบอกลุงพลป้าแตนสู่เด้อ เอฟ ซี ทั่วแดน แฟนๆหลายร้อยอำเภอ เดินทางมาพบมาเจอมาเติมแห่งใจ ลุงพลป้าแตน สายทานน้ำใจหลั่งไหลมา ด้วยมิตรไมตรี ลุงพลชัยพลคนนี้เชื่อในความดีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย เชื่อในความฮักโอบอ้อมอารีสุภาพกายใจ รอยยิ้มที่ลุงมอบให้ขอบคุณจากใจ มิตรรักแฟนเพลง ทำความดี บางทีบ่มีไผฮู้ อย่าได้หดหูเด้อลุงพล คนหัวใจแกร่ง สายบุญนำพาโหมหาหัวใจส่งความหาแพงสู้สู้ลุงพลป้าแตนอีกหลายล้านคน ให้กำลังใจ สู้สู้ลุงพลป้าแตน อีกร้อยล้านคน ให้กำลัง ใจ อย่าลืมส่งกำลังใจไปให้ลุงพลป้าแตนที่บ้านกกอกนะครับ คิดถึง เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม กดถูกใจแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ช่องโตโต้สโนแยมแล้วก็ช่องขวาวศินรินทร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่มีน้ำใจให้เรานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ